ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้ประพันธ์ไว้ ซึ่งเป็นเรื่องขบคิดน่าเป็นตาเอานำมาเผยแผ่แก่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เพิ่นหมายถึงว่าเพิ่นเว้าถึงเรื่องของพระธุดงค์นี่ล่ะ ผู้เพิ่นไปปักกลดนำตามป่าตามเขานี่ เพิ่นกล่าวไว้ว่า กลดคันหนึ่งนี่หรือคือปางมาส แม้เสื่อขาดที่นอนอันอ่อนนุ่ม มีมุ้งห้อยย่อยยานต่างม่านคุม มีบาตรอุ้มเฉกเช่นเป็นโรงครัว มีศีลธรรมเป็นเครื่องทรงอลงกต มีศีลพจน์เป็นมงกุฎที่สวมหัว มีสติเป็นพระขรรค์หมั่นกับตัว ความดีชั่วคือราชการงานนานา สมาธิสิเป็นทรัพย์นับแสนโกฏิ ความสันโดษเป็นเพชรนิลสิ้นทั้งผอง อีกช้างม้าวัวควายทั้งนายกอง ก็คือของที่ใส่ในย่ามมา เสียงจิ้งหรีดคือดนตรีที่ขับกล่อม อยู่พรั่งพร้อมข้างที่พระเคหา มีความว่างเป็นราชินีศรีราชา อันว่าองค์กษัตราคือตัวเรา คงสุขจริงสิ่งใดไหนจะเปรียบ แม้จะเทียบกับใครไม่อายเขา แม้สุขอื่นหมื่นแสนไม่แม้นเรา คงเป็นเจ้าพาราคานี้เอย นี่คือเป็นกลอนเกี่ยวกับพระธุดงค์ที่เพิ่นอยู่ตามป่าตามเขาลำเนาไพร ผู้เพิ่นบำเพ็ญเพียรภาวนา เพิ่นก็เปรียบเหมือนกับว่าเป็นพระราชาคือกัน เขาเอิ้นว่าราชาในกลดน้อย เพิ่นเอิ้นว่าจั่งซั้น เพิ่นเอิ้นว่าราชาในกลดน้อย เพิ่นก็เลยเปรียบเหมือนบอกว่า กลดคันหนึ่งนี่ นี่หรือคือปางมาส แม้เสื่อขาด ถึงสิมีเสื่อขาดกะอย่า จั่งซี้นะ แม้เสื่อขาดที่นอนอันอ่อนนุ่ม มีมุ้งห้อยย่อยยานต่างม่านคุมนี่ มีมุ้งห้อย มีบาตรอุ้มเฉกเช่นเป็นโรงครัว บาตรก็เปรียบเหมือนกับโรงครัวที่เปรียบเทียบกับในราชวัง สมาธิสิเป็นทรัพย์นับแสนโกฏินี่ ความสันโดษเป็นเพชรนิลสิ้นทั้งผอง อีกช้างม้าวัวควายทั้งนายกอง ก็คือของที่ใส่ในย่ามมา เสียงจิ้งหรีดคือดนตรีที่ขับกล่อมอยู่ทางโลกภายนอก ก็คืออยู่ในราชวังก็มีดนตรีขับกล่อมพระราชา เสียงจิ้งหรีดคือดนตรีที่ขับกล่อม แต่ว่าของพระผู้เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็คืออาศัยนี่แหละเป็น ก็คือเสียงจิ้งหรีดนี่แหละเป็นดนตรีที่ขับกล่อมของเพิ่น เสียงจิ้งหรีดคือดนตรีที่ขับกล่อม อยู่พรั่งพร้อมข้างที่พระเคหา มีความว่างเป็นราชินีศรีราชา อันว่าองค์กษัตราคือตัวเรา มีความว่างก็คือเป็นคู่ครอง ก็คือมีความว่างนี่แหละ คู่ครองของพระราชาเนี่ย ก็คือราชินีเนี่ยมีความว่างเป็นราชินีศรีราชา อันว่าองค์กษัตราคือตัวเรา คงสุขจริงสิ่งใดไหนจะเปรียบ แม้จะเทียบกับใครไม่อายเขา แม้สุขอื่นหมื่นแสนไม่แม้นเรา คงเป็นเจ้าพาราคานี้เอย ความสุขที่แท้เพิ่นก็เลยบอกว่าสุขนี่มันอยู่ที่ใจ บ่แม่นทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์สินศฤงคาร สมบัติอีหยังต่างๆ ความสุขนี่ก็คือสุขอยู่ที่ใจ เพิ่นเปรียบเหมือนกับว่าก็บ่ต่างกันกับโลกภายนอก ก็คือราชวัง พระธุดงค์ผู้เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ตามหุบเขาป่าลำเนาไพร เพิ่นก็บ่ต่างกัน คันแม่นสุขใจสุขอีหลี มันก็เลยเกิดที่ใจนั่นเอง หมายความว่ามีหยังก็มีคือกันกับทางราชวัง มีดนตรีเสียงขับกล่อมก็มีคือกัน แต่ว่ามันก็แค่ต่างกันแค่นิดๆหน่อยๆ เพิ่นก็เลยแต่งเป็นกาพย์เป็นกลอนมาให้ได้รสชาติ ให้ได้อรรถรส ก็เลยเอามาเผยแผ่ออกตนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกัน ขอเจริญพรไปยังออกตนญาติโยมทุกท่านทุกคน เอาธรรมะดีๆ เดี๋ยวสิหาว่า โอ้ย เดี๋ยวเพิ่นบ่เว้าธรรมะ เอาแต่เรื่องนั่นเรื่องนี้ มีแต่ไปตามป่าเขาลำเนาไพร บ่เว้าธรรมะจักเทื่อ ก็เลยเอาธรรมะมาเผยแผ่ เอามาเว้าเผยแผ่ คันสนใจหรือเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ ขอฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อ ขอฝากทุกท่านทุกคนไว้ ขอเจริญพร